เอฟบอกโทรศัพท์มานำ มึงสาดอยู่ตินี่
อืมเมื่อคืนนี้บ่ได้ชาร์จแบตแบตเลยได้แบตเลยได้สามสิบ
ยังไม่มีคนดูเลย เย็ดเค LIVEสดแล้ว ดูครับคนยังไม่มีเลยครับ
ในรหัสคือหนู
สวัสดีฮะ
นี่ครับหนึ่งเวลใดแล้วเอฟ
เวลยี่สิบเอ็ดกำลังสิเวลยี่สิบสอง
เรื่อง
เอาแล้วล่ะฮะเจเด้มันคือบ่เล่นเอฟ
รหัสเจหั่นล่ะ
ก็รหัสเจนั่นแหละที่คาดหนึ่งไหม
ลืม เลขยี่สิบสองชั่วโมงก็ได้เปิดวีบี
เฮ้ยเปิดเสียง
อะไร
เสียงดูท่านผู้ชมสีรำคาญนะมึง
โอ้โหเสียงขนาดนี้มึงจะมีใครได้ยินไหม
นี่
ยังไม่มีใครมาดู เออเข้าใจ LIVEสดน้ำตัวเบก ยังไม่มีคอมเมนต์แม่งเลย อะอะ รออยู่
แล้วก็กด
อีสี่ชั่วโมง
ไม่ยังไม่คนดู
โอ
อ๋อ้
ยสัตว์ ถ้ามีคนมาเบิ่งอีกคน
พี่ พี่ถ้างั้นพี่ก็เอารหัสคงไปเล่น
เบิ่งนั่นกันนะ ดีไหม
รหัสโค้งที่ไอพี
เดี๋ยวก็เสียอีก <laughs> เดี๋ยวก็เสียอีก
เออว่ะกูอยากเสียเพื่อน
เออยันเสียอีกอะ
แต่คุ้งเสียเดี๋ยวกูให้
อุตส่าห์พี่ซีอัพเต็มมาดิ
เนาะ สาพี่กูเสียเต็มหรอ
อุตส่าห์กูลงทุนอัพมาตั้งโดนตั้งนาน
แม่งขายย่อมขายส่วนนอดากไปหกอันเนาะ
อ๋อเอฟ
บางทีให้เอิร์ดมือเดียวเสียเนาะ
ชิบหายเลยเหรอกู
เอออันบอกพี่
โอ้โห
เอาสองอัน
อิหยัง
ใส่การ์ด สองอัน
โอ้จำนี่กะอู้ จำใส่การ์ด
อืม
อิหยังใส่กาสองอัน
พี่ก็ชี
เป๊กเอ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 เป๊กเอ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 
สนามสนามลูกมัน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 
มึงมึงกูกูมีที่ซีโร่อยู่เนาะไงนี่ คิงสตาร์บ่เห็นออนเลย
มันมันเฮ้ยกูเจนเพื่อนดีวะ
ไม่เชิญ
เอา
โอ้ยตอนไหนคนสิมาเบิ่งนอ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 
นอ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 นี่ เอาอะไรอยู่นี่เขาจะเอาลง YouTube เขาได้ยินเสียงเขาบอกอีสานเด้อ
เออก็แล้วแต่ตัวเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาไหม
ใช่เราเป็นคนอีสาน
อีสาน
ไอชอบอาหารอีสา น
อาหารอีสาน วะ
อี เขียว โอ้โหโคตรแรงเลยเย็ด
เป็นคือรหัสใดวะรหัสที่จะเป็น
เฮ้ย เราต้องมากอบกู้เอกราช
ฮะ โปไอโปมึงดูชื่อมัน
โอ้โหชื่อเป็นเส้น
และไอพี่
H A C K เด็กเอ้ยมึงจะรอดเหรอมึงเจออย่างเงี้ยกูรับรองกู H A C K เออ
ขึ้นไปเทิงฐานตัว
อีแล้วมึงทำไมไม่โปรเอฟคุย
จะโปทำไม
เอฟคุย
เอาด่ากูไปยังอ่ะ
เอฟไหม
จะฟังจังไหน
กูได้ยินอยู่หัน
ว่าบักเอฟคุยอะ มันว่าเออคุย
เฮ้ยธนูธนู โอ้
บักโล
ไม่ถูกแล้ว
มึงบอกว่าอะไร บอก
ปวดตีนว่ะ
เอว
ยังไม่ทันได้มีใครมาดูเลย
อุ้ย กูเรียกว่าเพื่อน เพื่อนกูเรียกว่าเพื่อน โอ้โห ว่าอยู่มันมาอยู่
ทำไม
มันมีโปรนี่เอง
กูก็รู้ไง แล้วก็ฮิต เอ ซี เค สิครับยังไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย
เฮ้ยอีกสองคนจะตายเฮ้ย
เด็ดเค
เชี่ย
เป็นคนปิดฉากการตายโอ้โหไอ้นี่ลอยได้ครับโอ้โหเย็ดเค
แฮะเออแฮะแบนมันแบนมัน
มันชื่อจุดใช่ไหม
จุดไอใช่มันอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยเอาโอ้เชี่ยเอา what
มือใหม่ด้วย
เอาเลย ตบเกียนสักบาทเดี๋ยวนี้เอ้า
อะไรครับ
เอาเด้งออกจากแค่ เฉย
เอส เอ
เอ้า มันตีนดำ
แฮกครับ ติด ดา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 
อ๋อกูเด้งออกจากแค่สิว่ะ เอ้า
มึงยังอยู่ครับพี่ ด่าเดิมอีกด้วยครับเจอไอ้เดิมอีกแล้วไม่เอานะ ขอให้มันอยู่ทีมกูก็ถือว่าดี สงครามทีมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
นั่นมึงเห็นมันอะ พองตาย
ไปเยี่ยผมตายหาแมว
ไอ้ที่มันมีสองคนไหม เย็ดเค
วายโอ้โหสายโหลครับสายโหลสายโหลครับสายโหลสายโหลสายโหล ชักแป๊บแป๊บ ข้าจะกระโดดเล่นเล่น
อ้าวไอ้สัสใครซิดเกมเฮียแม่งกูเด้งออกเฉยได้ปะ
แมง แมงมันไม่ผู้ใดมาเมืองกูเจ้าคน
พ่อตาย
เฮ้ยบักเจบักเจเขาบักบักกระจุดเขาอือหือชัดเลย
อืม
เฮ้อ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
ซีซีโร่ยังอยู่ครับเอ้าทำไมไม่ไม่โดนแฮกวะ
เดี๋ยวมันก็โดนแบนอยู่ไม่ได้ไม่นานไม่ถึงปี เรียบร้อยโอ้โห สายแฮกโอ้โห
มึงไม่ยอมเลยนะมึง
ไอ้กากเอ้ย
กาก โบวังสิ ได้หนึ่งฮะ ตืบ ตืบ
ว่าแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว
โอ้โห
เลเวลยี่สิบเจ็ด
ออกเลยดีกว่าไปเซียนอันนั้น เซียนนันปูออกเลยนะ
อยากเล่นธนูครับ
ออกเลยนะ
โอ้ย มีใครคอมเมนต์ยัง เช็ดเป็ด
รอด้วย แม่งเอ้ยเด้งออกจากเกม
ใคร ใครก็ได้ไปดูดิไม่มีใครดูใช่ไหมเย่ เย่ไม่มีใครดู ไปเล่นมาครับดีกว่า ไลฟ์สดแค่เท่านี้แหละบาย